สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนธันวาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ดวงโดยทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกขึ้นเป็นไพ่ Nine of Cups Nine of Cups เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างดูดีมากขึ้นกับในเรื่องของการปลดปล่อยพลังงานตัวเองนะครับหรือว่าเราจะสามารถเยียวยาตัวเองได้ดีขึ้นสามารถที่จะ control นะครับ healing ตัวเองได้ประสบความสำเร็จดีขึ้นเพราะว่าเราอาจจะมีการรู้สึกที่แบบว่าต้องการการพักผ่อนการเยียวยานะครับหรือเราอาจจะได้เดินทางนะครับไปในเรื่องของการที่อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจอยากจะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่9ถ้วย9ถ้วยเนี่ยสังเกตดูตามหน้าไพ่เป็นรูปผู้หญิงที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่แล้วก็ แบบเขาเรียกเป่านะครับเป่าดอกหญ้ามั้งแล้วมันก็จะแบบเหมือนมีความรู้สึกที่ผ่อนคลายรีแลกซ์มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะแบบอยากแสวงหาในเรื่องของการแบบปล่อยวางแล้วก็แสวงหาในเรื่องของการอยู่คนเดียวแล้วมันมีความรู้สึกดีคำว่าอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเราจะต้องอยู่คนเดียวจริงๆซะทุกคนเนาะมันหมายความว่าเราอาจจะแบบไปเที่ยวกับคนที่สนิทจริงๆหรือเราอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจเพราะมันเป็นช่วงเดือนธันวาเนาะมันอาจจะเป็นช่วงประมาณปลายปีที่เรากำลังจะ ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่คือการเปลี่ยนปีเนาะมันเป็นกำลังจะอยู่ในช่วงประมาณปีใหม่อาจจะมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นได้หลายราศีขึ้นมาค่อนข้างแบบไพ่คือเป็นการท่องเที่ยวเนาะก็ตรงกันพอดีเลยเพราะว่าไพ่เขาก็คงอยากจะสื่อว่าเราอาจจะมีการผ่อนคลายมีการแบบเปิดหูเปิดตานะครับวางพักผ่อนรีบูสต์นะครับตัวเองได้ดีขึ้นเนาะ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการงานอิทธิพลการงานของชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยได้เป็นไพ่แบบนี้นะครับ Eight of Wands Eight of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นไพ่ของการ grow up เจริญเติบโตพัฒนาหรือในเรื่องของการงานนั้นก้าวกระโดดเลยทีเดียวการเติบโตในสายงานการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมการยอมรับสิ่งดีๆนะครับและยังหมายถึงว่ามีคนอุดหนุนนะครับของเราดีขึ้นสำหรับใครทำธุรกิจก็อาจจะมีการเติบโตการพัฒนา ขยับขยายเรื่องของสาขานะครับเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มีในเรื่องของการงานนะครับความสำเร็จในสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จได้โอเคดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนามีการเติบโตในสายงานในสิ่งต่างๆที่ดีในหลายๆอย่างมันก็มีความสำเร็จแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เติบโตแบบพุ่งทะยานไปเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เลยอยากจะบอกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยทำอะไรนะครับก็พยายามนำขึ้นก็รีบตักแต่นะครับอยากจะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งคือเรารีบได้ก็จริงแต่เราอย่ารีบอย่าเร่งจนแบบละเลยในบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะว่าแปดไม้บางทีอ่ะมันพุ่งทะยานไปแล้วอ่ะมันหยุดไม่อยู่นะครับเนาะมันก็อาจจะแบบมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะตกหล่นหรือมีปัญหาได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเล็กๆนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะตัวคุณเองสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้จากไพ่ The Magician The Magician แปลว่าการที่เราจะได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมและเรายังมีโอกาสที่จะมีแนวทางการป้องกันการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นรอบคอบได้มากขึ้นเพราะว่าไพ่ใบนี้คือ The Magician The Magician แปลว่าการรับมือนะครับการแก้ไขปัญหาการที่ตัวเราเองได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเพราะว่า The Magician เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถแบบแทบจะเรียกว่าอย่างรู้อนาคตเลยแต่จริงๆไม่ได้อย่างรู้จริงๆหรอกนะครับแต่หมายถึงว่ามีไหวพริบมีปฏิภาณมีในเรื่องของการแบบมองการไกลหรือการมองอะไรได้แบบทะลุได้ดีขึ้นนะครับมันเลยให้การงานนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดไงแล้วก็มีแบบทำผลงานได้ดีขึ้นแล้วก็ทำได้ในเรื่องของ เติบโตมีศักยภาพได้รับการยอมรับการสนับสนุนเพราะเรามีศักยภาพเพราะเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขปัญหาก็ได้เติบโตก็ดีขึ้นเห็นไหมครับมันมีอะไรที่มีการแบบช่วยเหลือสนับสนุนกันดีได้ดีขึ้นมันก็เลยทำให้เรามีสติความคิดสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จได้จากการที่เรารู้จักที่จะปรับและแก้ไขปัญหาที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือ บริวารนิดนึงนะครับบริวารอาจจะแบบ มีปัญหากับเราบ้างเล็กๆหรือเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดนะครับหรือในเรื่องของการที่เราอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของบริวารอาจจะมีปัญหาทำเรื่องทำราวให้เราต้องหนักใจบ้างนะครับหรือทำให้เราต้องมีปัญหาความอึดอัดใจได้บ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะก็มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตมากหรอกเพียงแต่บางทีเราอาจจะซีเรียสจริงจังเกินไปเพราะว่าเรากำลังพุ่งทะยานเรากำลังอยากจะมีความสำเร็จเรากำลังอยากจะมีการเติบโตพัฒนาแต่บางครั้งบริวารของเราหรือเพื่อนร่วมงานของเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจเพราะอะไรเพราะเราอาจจะรีบเราอาจจะเร่งแต่เขาอาจจะไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอย่างที่เราอยากจะทำนะครับเพราะเขาอาจจะเกิดราศีอื่นลัคนาอื่นนะมันก็เลยอาจจะดูแบบเฉื่อยกว่าเราหรืออาจจะไม่ได้แบบป้องแบบโปรเทคความ ไม่ได้แบบอยากจะมีความสำเร็จได้แบบอย่างที่เราต้องการถูกไหมครับเราอาจจะรีบอาจจะเร่งเพราะเราอยากจะทำผลงานเพราะมันเป็นช่วงปลายปีพอดีเลยเราก็เลยอยากจะทำผลงานแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้แบบ เร็วเท่าอย่างที่เราทำมันก็เลยอาจจะดูติดติดขัดขัดรู้สึกหน่วงหน่วงนะครับไพ่ The Hangman เนาะมันก็เลยหน่วงหน่วงหนักหนักอยู่แบบถ่วงความเจริญของเราเราอาจจะคิดประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้เรามืดแปดด้านเนาะกับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งต่างๆก็รู้สึกแบบ บางอย่างก็ต้องทำงานแบบทีมเวิร์กอะเนาะแต่ว่าหรือว่าก็ต้องทำงานกับบริวารลูกน้องมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดั่งใจเอางี้แล้วกันไม่ได้ถึงกับว่าไม่ดีหรอกแต่ไม่ได้ดั่งใจเราอะอาจจะทำแบบผิดพลาดได้ทำให้เราอาจจะต้องมากลับมาช่วยเหลือมาแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อยากจะบอกว่า เราอย่าไปโฟกัสแบบทุกอย่างโดยแบบเป็น negative เกินไปเรารีบเราเร่งได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำทุกอย่างให้มันเร็วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปทุกอย่างมันแก้ไขได้มันปรับได้มันเปลี่ยนได้มันอยู่ที่มุมมองทัศนคติของตัวเราเองอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งราชาโชคเล็งลัคนาแปลว่าเราจะได้ในเรื่องของเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะครับหรือช่วยเหลือเราอีกแรงหนึ่ง มีไพ่ใบนี้คือ The Empress มาโอ้ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับเนาะประมาณนั้นคำว่าราชาโชคไม่ได้แปลว่าผู้หญิงไม่ได้นะครับแปลว่าผู้หญิงก็ได้คำว่าราชาโชคแปลว่า มีคนมาช่วยเหลือเรามีเสน่ห์เมตตาคิดทำอะไรมักจะมีคนแบบโอนอ่อนผ่อนตามไปกับตัวเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นศักยภาพของเราก็ผลักดันเราดีขึ้นสนับสนุนเราดีขึ้นแบบเนี้ยเป็นต้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาก็จะมี ผู้หญิงเพศหญิงนะครับเป็นเจ้านายของเราหรืออาจจะเป็นเพศที่2ก็ได้นะครับเขาอาจจะเอ็นดูช่วยเหลือเราผลักดันให้กับตัวเราประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นก็เลยทำให้การงานของเรานั้นพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จที่ดีนะครับหรือเขาอาจจะให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาช่วยเราใดๆมันก็อาจจะทำให้เรามีหนทางที่ดีเกิดขึ้นเนาะดังนั้นมีสติกับการคิดการตัดสินใจให้มากขึ้นนิดนึงนะครับมีไพ่ใบนี้ The High Priestess The High Priestess เนี่ยไม่ได้ไพ่เสียนะครับสำหรับการเงินการงานหรือเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะแต่ถ้าเป็นความรักอาจจะเสียไพ่ใบนี้แต่ไพ่ใบนี้คือไม่เสียสำหรับ การทำงานเพราะอะไรครับ The High Priestess เนี่ยแปลว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานเราทำอะไรเนี่ยมันต้องมีจุดมุ่งหมายมันต้องมีการคาดการณ์มันต้องมีแบบ สิ่งที่เราอาจจะต้องแบบดูบางสิ่งบางอย่างที่เหนือชั้นกว่าคนอื่นพูดง่ายๆคือมันมีดวงที่ต้องเหนือคนอื่นได้ด้วยถูกไหมครับบางคนเนี่ยทำงานแบบเต็มที่เต็มกำลังแต่ก็ไม่เคยเติบโตไม่เคยพัฒนาที่ดีเลยเพราะอะไรครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำผิดที่ผิดเวลาผิดดวงนะครับแต่ The High Priestess เนี่ยมันบ่งบอกว่า ชาวตุลลัคนาตุลเหมือนมีเซนส์นะครับที่มันจะบอกได้ว่าตัวเราจะ เติบโตมันจะพัฒนาไปในทิศทางใดนะครับเราสามารถที่จะมีรายละเอียดความลึกซึ้งต่อการดูสถานการณ์ประเมินสถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้วก็ เหมือนกับเรามีสภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่มีจิตที่อาจจะยังรู้หรือมีความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราจะพัฒนาและเติบโตไปได้ควบคู่กับในเรื่องของสภาวะจิตอารมณ์ทุกอย่างได้ดีขึ้นแต่ก็อาจจะมีความว้าวุ่นใจเล็กๆแต่สุดท้ายก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามากับตัวคุณได้นะครับถ้าเราปล่อยวางแล้วก็พยายามทำทุกอย่างได้ดีขึ้นและแก้ไขปัญหานะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของชาวตุลลัคนาตุลค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยมีไพ่10เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่1เหรียญแล้วก็มีไพ่ อัศวินถือเหรียญมาด้วยนะครับ3ใบนี้บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จนะครับบ่งบอกในเรื่องของการงานที่มีการเติบโตการพัฒนาที่ดีเนาะเพราะอะไรครับ1เหรียญเนี่ยแปลว่าคุณค่าในสิ่งที่เราได้รับ10เหรียญคือ การเงินที่เต็ม10เต็มบริบูรณ์นะครับบริบูรณ์พูนสุขนะครับมีทุกอย่างเต็มที่ส่วนไพ่อัศวินถือเหรียญถึงแม้จะน้อยหน่อยแต่มันก็ได้รับโอกาสสิ่งดีๆนะครับการเติบโตการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเอาง่ายๆเราจะค่อยๆเติบโตพัฒนาดีขึ้นนะครับได้รับโอกาสดีขึ้นได้รับการเงินที่มีการเติบโตสะสม แล้วก็มั่นคงนะครับมันจะค่อยๆเติบโตและมั่นคงที่ดีขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า1เหรียญกับไพ่10เหรียญเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้ามาด้วยกันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับเงินก้อนใหญ่ที่เราอาจจะได้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ในเรื่องของเงินฐานเงินเดือนที่มีการปรับขึ้นนะครับหรือเป็นโบนัสนะครับปลายปีใดๆที่เราได้โอกาสดีๆได้รับบางคนอาจจะไม่ได้โบนัสมาหลายปีแล้วก็ได้เพราะมันเป็นช่วงของ โรคระบาดถูกไหมครับมันก็อาจจะแบบไม่ได้ตรงนั้นเนาะเพราะว่าอาจจะแบบบริษัทอาจจะยังขาดทุนหรือว่าได้กำไรไม่พอที่จะจ่ายโบนัสเนาะบางคนอาจจะถูกแบบโบนัสเนี่ยลิบไปได้นานแต่ช่วงนี้มันเริ่มโอกาสดีเริ่มได้รับโบนัสได้อะไรดีๆเข้ามาเขาก็จะแบ่งปันให้กับตัวเราปันผลให้กับตัวเราดีขึ้นแบบนี้บางคนอาจจะได้ดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดนะครับหรือที่ดินแบบนี้ก็อาจจะขายได้ได้เงินก้อนใหญ่แบบนี้ก็ได้หรือเราจะไปสร้างบ้านสร้างผ่อนบ้านผ่อนรถก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็มีโอกาสดีๆแล้วแต่ตัวคุณจะนำเงินไปจัดสรรในทางใดแต่พูดง่ายๆ10เหรียญมายังไงความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลได้แน่นอนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ